ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว นอนกอดเจ้าของให้ชิน ให้ฉันหลับบ่ค่อยสนิท เพราะว่ายามดึกดึกดื่นดื่น บ่มีคนปลุกตื่นไปเฮ็ดงาน ฝึกใจให้มันดันดานทุกเทศกาลต้องอยู่คนเดียวให้ชิน มันสิทอกันเนาะบัดนี้ ชื่อจริงเด็กหญิงบัวศรี ชื่อเล่นเขาเอิ้นอีเหียน ที่โหล่ประจำห้องเรียน เพื่อนเพื่อนเอิ้นว่าอีปึก คุณครูก็เอื้อมละอา ขี้มูกขี้ตายำยัง ผมเผ้ากะโลกลุงลัง ต้นคอมีแต่ขี้ไคล ปึกได้ปึกดีอีปึก ปึกแล้วก็ซื่อบื้อกว่าเขา เบิ่งหัวก็มีแต่เหา บ่เว้าบ่จานำไผ ครูสอนอิหยังมึนตึ๊บ จิแม่นมันคือกูแท้เนาะ เพลงนี้แหม จิแม่นแต่งมาให้ฉัน จบป.6 ไปหลายปี บ่มีผู้ใดได้ข่าว เพื่อนเพื่อนโตเป็นหนุ่มสาว ได้ดิบได้ดีกันไป จนวันศิษย์เก่าโรงเรียน อีเหียนเขาเริ่มใช้ลาย แต่งตัวในมาดคุณนาย ไผมองก็ต้องจังงัง หาผัวฝรั่งให้เฮาจักคนแหน่ปึก นี่เด้อค่ะเด้อ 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 นี่คือผ้าที่เรากำลังจะเอาไปกุ้นแขนนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาไปกุ้นแขนชุดนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันไหนไม่เกี่ยวเราก็เก็บเอาไปทิ้ง ไปพูดเลย บ่มีปัญหาจ้า จบ ป.6 ไปหลายปี บ่มีผู้ใดได้ข่าว นี่ชุดนี้จ้า ชุดนี้จ้า นี่จ้า ชุดนี้จ้า เปลี่ยนแขนแล้ว เฮ็ดแขนผิดเนาะ นี่เพิ่นสิเอาแขนแบบนี้จ้า ดีเพิ่นทันได้ส่งเพิ่นจ้า เฮ็ดแล้วก่อน สวัสดีนักร้องดัง จุ๊บแจงเจนจิราพอดีม่วนนำค่ะ เจ้าของผลงานเพลง ขอขมาวิญญาณแม่ค่ะ แล้วก็นักแสดง MV ยอดอันดับที่ 1 ของเพลงเปรตสัมภเวสีค่ะ ที่เป็นลูกสะใภ้นะแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีเด้อ สวัสดีเด้อ สวยคักเด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ่แม่นชุดดอกเนาะ คือสิเป็นคนแหมจ้า คือสิเป็นคนแม่นบ่จ้า ชุดบ่ค่อยงามดอกจ้า คือสิเป็นคนจะงามกว่าชุด คนต้องสวยกว่าชุดอยู่แล้วจ้า เป็นเรื่องธรรมดา หมอลำจุ๊บแจงบ่อยากได้ชุดแหน่บ่จ้า สั่งชุดแล้วสิได้หายไข้แหมจ้า เอาชุดใหม่ไปใส่แล้วหายไข้เด้จ้า หมอลำจุ๊บแจงบ่สนแหน่บ่จ้า หายแล้วบ่ค่ะ ส่วงแล้วบ่ค่ะ ไข้น่ะแหมค่ะ ไข้ภาษาญี่ปุ่นน่ะแหมค่ะ คือสิคิวทองคักเนาะ อิหยัง คือสิคิวทองคักเนาะจ้า สั่งปีนี้ได้ปีหน้าพุ้นบ่ เอาคือฮู้เรื่องปานนั้น ก็ชุดหนึ่งเขาก็ใช้เวลาตัดประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ได้แขนข้างขวา มื้ออื่นได้แขนข้างซ้าย มื้อฮือได้อก อิหยังจั่งซี้แหมจ้า เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยรีบร้อนอิหยังปานใดแหมค่ะ บ่ค่อยรีบร้อนจ้า เป็นคนบ่ค่อยรีบ บ่ค่อยร้อน ก็คือจั่งชุดเนี่ยจ้า แขนบ่แม่นแบบนี้เด้อค่ะ เมื่อวานน่ะ เป็นอีกแขนหนึ่งจ้ะ ลืมจ้ะ เขาสั่งแบบอีกแขนหนึ่ง ฉันก็ไปเฮ็ดแบบอีกแขนหนึ่งแหมค่ะ เดี๋ยวไปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งนะคะ อย่าฟ้าวไปเด้อ นี่แหมจ้า นี่แหมจ้า ฮือออกเมื่อวานนี้จ้า เขาสั่งอีกแขนหนึ่ง เฮ็ดให้เขาอีกแขนหนึ่ง เกาะอกแม่อัดผ้ากาวอิหยังจ้ะแม่ บอกหนูแน่จ้า อ้าว คือสิว่าไปคักแท้ เธอสิเฮ็ดให้ฉันถือขันอยู่ใต้สะพานลอยเด้นี่ ผ้ากาวปานจ้า ผ้ากาวปาน อัดไปให้มันติดจักนิดนึง แล้วก็ค่อยฉีดป๊อกกี้นะแม่จ้า แล้วก็ใส่น้ำยารีดผ้าเรียบมาแม่ค่ะ ลงไปแล้วเขาก็รีดให้มันฟุ้งเลยค่ะ ให้ควันมันขึ้นแบบกระจุยกระจายเลยค่ะ เคยเห็นเพลิงไหม้บ่คะ แบบนั้นเลยค่ะ เอาแบบนั้นเลยค่ะ เอาควันขึ้นแบบนั้นเลย เอาออกหุยๆเลย ว่าราคามาเบิ่งก่อนนะจ้า เว้าในนี้บ่ได้จ้า เดี๋ยวคุณมาร์คเขาสิบล็อกฉันจ้า ฉันเว้าราคาในนี้บ่ได้จ้า ฉันต้องไปพิมพ์อยู่ในแชทจ้า ฉันเว้าในนี้บ่ได้ เดี๋ยวคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กแล้วสิมาตามตีฉันจ้า ฉันเว้าบ่ได้ ขนาดราคาก็ยังขึ้นหน้านั่นบ่ได้เนาะ เขาบ่ให้เขียนตัวเลข เขาสิบล็อกฉันดอก ขายของอยู่ซี้นะ เขาอิจฉาฉันก็บ่จัก คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กแม่จ้า ฉันย่านคุณมาร์กแล้วสิมาตามตีฉันนี่จากแขนเสือที่แบบว่าลื้อออกจ้าเมื่อวานเขาสั่งอีกแขนหนึ่งฉันก็เฮ็ดอีกแขนหนึ่งเบิ่งดูนี่ ฉันเฮ็ดสงามเลย อุ้ยฉันบ่แม่นผู้น้อยๆสิดอกคันฉันสิเก็บแขนนี่ไปใส่เองงามลุยปุยปุยลุยปุยลุยอยู่นี่เบิ่งนี่ ใส่ไปเก็บดอกท่วงนี่อยู่ตลาดคือสิล่ำคือสิรวยดียังว่านี่เบิ่งดูนี่ทำชำอุล่า แต่เขาสั่งแบบนี้ไงนี่แบบนี้ นะคะ เป็นชุดฮ่องเต้ค่ะชุดฮ่องเต้พวงแขนฮ่องเต้พิมพ์ในแชทกับสามมือจังสิลงรอยที่นี่คอยแม่น คือสิรู้ แม่นจ้าเพราะว่าบ่ค่อยคุยเรื่องชุดจ้าจะคุยเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นก็คือต้องดึงกลับมาคุยเรื่องชุดจ้าร้านนี้สิบ่คือร้านอื่นจ้าสิคุยเรื่อง ขี้โม้ก็โม้ไหมค่ะ สิบ่ค่อยคุยเรื่องชุด ลูกค้าทุกคนรู้ทุกคนรู้ ทุกคนรู้ว่าร้านคุณนันอเวจีไม่เคยคุยเรื่องชุดคุยแต่เรื่องอื่นนอกเรื่องตลอด ลูกค้าขอเลขบัญชีลูกค้าขอเลขบัญชีฉันก็งงอยู่ไปยังลูกค้าคือยังบ่โอนเงินมาอ๋อฉันลืมให้เลขบัญชีเขาจ้าฉันไม่ได้ให้เลขบัญชีเขา เขาเลยบ่โอนเงินมา เคยแล้ว เคยขอเลขบัญชีเขานะก็ยังว่าอยู่เอ้ยเขาขอเลขบัญชีนะคือยัง ก็ยังว่าอยู่เขาคือบ่โอนเงินมาอ๋อฉันบ่ได้ให้เลขบัญชีเขาจ้ะ ฉันบ่ได้ให้จ้ะฉันค่าแต่คุย <coughs> หัวเราะมาลำจุ๊บแจงหัวเราะ เขาไปฟังเพลงเพิ่นเนี่ยเด้ออ่ะขอขมาวิญญาณแม่ค่ายพอดีม่วนค่ะเล่าห้องเองค่ะแล้วเราก็แสดงเอง ม่วนก็ยังนี่ตัวแต่บ่ตลกได้ภาคนี่ฉันบอกเลยว่าบ่ตลกฉันเห็น MV นางไงแม่ที่นั่งอยู่บันไดไหมแล้วเขาเอาท่องออกไหมลูกนั่งเอาท่องออก โอ้ย ฉันซึ้งอุล่าค่ะ บอกเลย เขาไปฟังเด้อ พาเขาไปฟังเด้อขอขมาวิญญาณแม่นะแม่ ต้องให้กรวดน้ำอีกกี่พันลิตรจังสิไถ่ชีวิตออกจากกรรมได้ ก็หูอยู่ว่าเคยผิดไป ให้อภัยลูกแน่ที่ทำไปย้อนหน้าเมื่อตามัวความโลภพาซัวเข้าใจเด้อแม่อโหสิกรรมให้ลูกให้แน่เด้อแม่ยา ให้ฉัน cover บ่ให้ฉัน cover บ่ ถามดูลิขสิทธิ์สิมาฮอดฉันบอกกันจะ cover ไหม เขาไปฟังเพลงเพิ่นดอ จึงคือหยังนี่ตัว หุ่นเฮาคือกันเด้อ หมอลำจุบแจงหุ่นเฮาคือกันเด้อเฮาต้องแบบว่าส่งเสริม โอบเอื้ออารีกันตัว หุ่นเฮาคือกันตัว เลยบ่มีเพลงหยังผู้ใดพิมพ์หยังมาเลยเพราะว่าฉันพูดเยอะ ไม่มีใครพิมพ์อะไรมาเลยนะคะขนาดนี้ ผู้ใดส่งหยังมา พิมพ์หยังถามมาได้เด้อจ้าพิมพ์หยังถามมาได้เด้อจ้า คุณหยังล่ะบางหันเนี่ย คุณสุรพงษ์คุณสุรพงษ์ ถามเรื่องผ่ากาวเลยเงียบมิดมีเลยคุณสุรพงษ์ บ่ถามหยังอีกบ่จ้าบ่ถามหยังอีกบ่จ้าสิตอบไหมจ้ามักตอบไหมจ้า คือสาวจีนไหม เธอเชื่อฉันบอกว่าฉันเคยคิดอยากสิตัดสุดนี่น้ำเด็ก นี่ไหมที่แบบมีแขนสิแล้วเฮ็ดจังสิ นี่ แล้วสิขายอยู่อ่ะเอาละ หลอกนอกประเด็นนอกสาระแล้ว เก็บชุดก่อน อันนี้เป็นผ้าแก้วนะคะเราจะเอาแบบ ปุยลุยออกไปขายเลยไม่ได้นะคะเราต้องกุ้นก่อนค่ะกุ้นวงแขนถ้าเราไม่กุ้นวงแขนนะคะก็คือจะใส่ไม่ได้วันนี้คือแท้วันมื้อนี้คือดีดแท้จ้าโอ้ <laughs> คุณแม่ แม่หนูดีดบางไหนล่ะแม่หนูบ่ดีดเด้นี่หนูปกติตัวพี่รุดบางไหนจ้าบ่มีตัวจ้า <coughs> มื้อนี้บ่ได้ดีดเด้อจ้าเด้อมื้อนี้บ่ได้ดีดเด้อเป็นคนปกติจ้า หน้าตาก็ปุ้ยลุย เนี่ย ดูนะ ความขลัง ดึงหุ่นขึ้นกระทุ่งหอดดาดปากเด้อ ธรรมดาเด้อจ้า นี่เด้อค่ะเวลาเฮาเฮ็ดเฮากะนี่เด้อ เมื่อวานนี่แก้แขนเสื้อนี่ออกเฮาต้องกุ้นเด้อค่ะเด้อเพราะมันเป็นผ้าแก้วแล้วมันจะ <coughs> ถ้าเราไม่กุ้นไม่ได้นะคะเวลามีแขนเป็นแขนพระแก้วค่ะมันจะคันคายจ้า เราไม่กุ้นไม่ได้นะคะเราต้องกุ้นค่ะ แล้วเราก็เล็มให้มันเหลือสัก เซนกว่าๆเอ้ยเซนกว่าๆเพราะว่า1 เซนจ้ะ นี่ค่ะใช้กระสิเล็ม เพื่อให้คนใส่สะดวกจ้ะ นัดเขาสิส่งแต่บ่ได้บ่ดิมันทันได้ส่งเขาอยู่ จับจูดค่ะ เราต้องเล็มนะคะ ให้มันเหลือเซนหนึ่ง <coughs> กรรไกรนี่ก็ได้ ลั่นเซนิวก็คือสิบ่มีเลือดออกดอกเนาะ กระบี่ไร้เทียมทาน รถ อยากใส่ชุดสีแดง มาสั่งแม่แม่มาสั่งแม่ สิใส่ชุดสีแดงนั่นสั่งเลยเดี๋ยวลูกจะจัดให้นะคะคุณแม่ คุณแม่จะใส่แบบไหนดีคะสิเป็นห้องเต้บ่ค่ะคุณแม่เอาเป็นบ่ได้ห้องเต้คุณแม่จะเป็นห้องเฮาเสด็จ แม่สิเอาสุดใดจ้าสิแต่งคือแดดจังกึ่มบ่จ้า หนูสิตัดให้ มาสั่งเด้อมาสั่งเด้อ ช่วงนี้บ่ค่อยถูกหวยนักจ้าก็เลยแบบนี่บ่ได้ ชุดฟรีดิสิแจกช่วงถูกหวยจ้า จองไว้เลย ถูกหวยบ่ได้กันนำมันมื้อนั้นล่ะ แม่จะใส่ไปไหนแม่แม่จะใส่ไปไหนมื้อนี้คือทรงคึกแท้แล้วว่างั้น ไม่คึกนะแม่ปกติ แม่อย่าวีนแม่อย่าวีนว่าติ <laughs> พี่หญิงลีอย่าวีน ฉันมักเบิ่ง เห็นบ่เขาก็เล่มให้มันเหลือแค่1 เซนนะคะเพื่อความปุยลุย อีกแขนหนึ่ง บ่กุ่นบ่ได้เด้พี่น้องเอาไปใส่แล้วมันก็คัน ผ้าแก้วนี่โตคันเลยเด้อสวยก็จริงเงาก็จริงแต่ว่ามันจะคันนะคะถ้าเราไม่กุ้นแขนมันไว้เนี่ยจะบอกไว้เลยเราต้องกุ้นแขนนะคะ เดี๋ยวฝากกันเด้อ คุยว่าท่านใด หนีบผ้าอยู่ย่านมันลั่น เส้นหนึ่งเหรอ ไก่แต่ละอันไหม ฉันถามเนี่ยมึงเรียนมาจากโรงเรียนเดียวกันบ่นี่ กูคือมาสั่งแท้คือกันไก่นี่คือ มาจากสำนักเดียวกันบ่ หรือใด เอาคือบ่มีผู้ใดคุยหยังคุยเข้ามาแม่จ้าคุยเข้ามาแม่จ้า อยากคุยแม่จ้าอยากคุยแม่จ้ามื้อนี้บ่มีเพื่อนคุยแม่จ้าเหงาเหงาเหงาดูออก เหงาดูออกคุยมาเลยจ้าพิมพ์มาเลย ตอบได้หมดจ้าตอบได้หมดยิ่งกว่าอับดุลอีกกา ตอบได้หมดเลย พี่มาโลด ตอบได้เบิร์ด ล่าสุดไปกันเบิดละจ้ากำลังสิฉันก็สิปิดเด้อ ฉันอุตส่าห์สิเอาเทคนิคมาแบ่งปัน พากันหนีฉันเด้อ กำลังสิเอาเทคนิคมาแบ่งปันพากันหนีแหม คือเฮ็ดนิสัยแบบนี้กัน เฮ้ย ฉันละปวดหัว ฉันละปวดหัวจริงๆไง ใส่ไงดีวะ รักแร้เนี่ยนะ เริ่มที่เพื่อนก็คงต้องจบที่เพี้ยน คำว่าแฟนกับเพี้ยน แค่สักเขียนก็ยังต่างกัน ต้องเอาเข็มไหลนะคะ เคยแบบว่าไหลแบบสดๆแล้ว มันบ่เป็นผลจ้ะเวลาไหลมันแบบสดๆแล้วเราจะเย็บแค่หนึ่งตีนผีเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนฟังนะคะ นักเรียนฟังคุณพี่นะคะน้องๆฟังคุณพี่นะคะ คุณพี่จะบอกค่ะ คุณพี่จะบอกนะคะว่าเวลาเย็บหนึ่งตีนผีนี่ค่ะเราใช้หนึ่งไม้บรรทัดไปเลยค่ะ มันจะพอดีเลยค่ะ นี่ เอาไหม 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 ตีนผีแบบเยื้องๆจ้ะ ถ้าเราไม่กุ้นนะคะมันจะคันคายมากเลยค่ะมันมีหนา มันมีขนของหนอนบงค่ะอยู่ในแขนนะคะแล้วก็จะคันคายยุกยุกยิกยิกยุกยุกยิกยิกแล้วก็จะฉะนั้นเราก็จะต้องแบบว่ากุนค่ะกุนเราก็จะใช้เป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะผ้าไหมอิตาลีนี่ก็คือแบบอย่างดีเลยค่ะจะกุ้นใส่กับวงแขนนะคะให้เรารู้สึกว่าไม่คันคายเหมือนขันหนอนเหมือนขนหนอนบงจ้ะ เหมือนขนหนอนบงจ้า ฉันหลุดไหลอยู่ดิ หมด สติไหมหลุดค่ะ ถ้าเราไม่ใส่ไม่ได้นะคะเราจะคันมันขนหนอนบุ้งเลยค่ะ ฉันเห็นเขาไปออกมอเตอร์ไซค์กันไหมฉันอยากได้แหม ฉันอยากไปออกรถมอเตอร์ไซค์แหมมาขี่โกโก้ ฉันอยากได้รถมอเตอร์ไซค์แหม แต่มันอยากอยู่อย่างเดียวฉันขี้คร้านแหมฉันขี้คร้านไปเฮ็ดใบขับขี่แหม เป็นคนมักเด้อมอเตอร์ไซค์ดีเด้อเว้าไปก็ได้ มักเด้มอเตอร์ไซค์อะบ่แม่นบ่มัก <coughs> แต่ผัดไปมักไอ้รุ่นที่แบบว่ามันเอาเจ้าของบ่ได้แหมอีป๊อปอะแหมเออ มักหยังบ่มักแหมไปมักมอเตอร์ไซค์อีป๊อปแหมเบิ่งตัวเจ้าของได้ส่ำช้างส่ำเรือนส่ำซาน มักมอเตอร์ไซค์อีป๊อปโอ๊ย เจ้างึด งึดสังขารเจ้าของแหม ชอบมากเลยนะมอเตอร์ไซค์อีป๊อปน่ะ แต่ดูตัวฉันสิ ไม่ใช่อีป๊อปและอีอ้วนละ เธอดูตัวฉันสิ มีวาฬตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำมามันเจ็บซ้ำทรวงอุรา กว่าที่เคยเป็น กุนแขนนี่ก็แล้วดอกก็ติดเพชรติดเพิดให้เพิ่นเพิ่มไปนิดๆหน่อยๆพอได้งาม บ่ได้เด้อ เฮ็ดงานไปแล้วบ่สบายใจนี่บ่ได้ดอกเราต้องเฮ็ดแบบว่า ยังไงวะ เฮ็ดส่งเขาไปแล้วก็ ตัวเราเองก็สบายใจพร้อมอิหยังจั่งซี้พร้อมนะ คันเราเฮ็ดไปแล้วเราบ่สบายใจจั่งซี้เวลาส่งงานไปจั่งซี้ก็เป็นพะวะพะวงเลยพี่น้อง มันบ่ได้ว่ามันสิสบายใจเดะได้เงินเขามาแล้วนั่น มันก็พะวะพะวงนะ เออ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ เพราะเราคือ คนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ ฉันไม่ยอมไปเป็นทาสของคุณหรอกค่ะ เอา คือสิว่าจั่งซั้น หีแหก คือสิว่าจั่งซั้น คนไทยแปลว่าอิสระ ฉันไม่ยอมเป็นทาสของคุณหรอกค่ะ สิปิดละ สิปิดละ มีคนเบิ่ง สิเปิดหมอลำเบิ่งแล้วนะคะ ในเมื่อไม่มีคนเบิ่งฉันก็จะไปดูหมอลำแล้ว ฉันไม่ได้เงิดง้อหม้อแตกปานนั้นนะ จะไปดูหมอลำแล้วจ้ะ ใครจะยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวก่อน ฉันกุนแขนหมองพี่ก่อน มันเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคยเป็น มีวันตัวหนึ่งว่ายน้ำมา หลอกถามดีดีดอกคนนั้น ถามแล้วก็หนีนั่น ถามแล้วก็ไปนั่น หลอกถามดีดีเด้อ แทนที่สินั่งเบิ่งให้ฉันแหน่ พอได้แบบว่าบ่เงียบบ่เหงาบ่เศร้าบ่ซึม ถามแล้วก็หนีเด้อ เทื่อหน้าฉันสิบ่ตอบอะเด้อ ถามแล้วก็พากันยกโขยงหนีนี่ โอ๊ย อูอัง มันไม่ใช่เรื่องนะเนี่ย ซาร่าเบื่อ ซาร่าเบื่อมากๆเลย เดี๋ยวซาร่าจะปิดละ มีคนดูแค่หนึ่งคนเอง แล้วก็จะเหลือแค่ศูนย์คนละค่ะ กูต้องรีบปิดค่ะ เพื่อกอบกู้หน้าและตาค่ะ มีวันตัวหนึ่งวันนั้นมา มันเจ็บซ้ำทรวงอุรากว่าที่เคยเป็น กูไปเอาเนื้อมาแต่ไส กูก็เป็นสิ อ่ะ ปวด จบจ้ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อุ๊ย แก้มฉันคือสีชมพูอองตองดีแท้ เอาเลิศ บ๊ายบายค่ะทุกคน